สวัสดีค่ะ เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ เจอกันหน้าสดแบบนี้นัตตี้จะมารีวิวรองพื้น แล้วก็รวมไปถึงแป้งดินน้ำมันนะคะ เป็นตัวใหม่ล่าสุดเลยนะคะ จากแบรนด์ Crayon นั่นเองนะคะ ซึ่งน่าเล่นมากๆเลยก็เลยจะมาเล่าให้ฟังในคลิปนี้นะคะ ก่อนอื่นเนี่ยขอไปดูที่รองพื้นก่อนนะคะ ซึ่งสาวๆที่ประเทศไทยนะคะ หลายๆคนมีปัญหากับการเลือกรองพื้นที่แบบสีไม่เข้ากับผิวบ้างหรือสีแบบขาวไปหรือว่าคล้ำไปบ้างนะคะ แล้วก็คือแบรนด์นี้เนี่ยเขาได้ผลิตรองพื้นออกมาคือหลายสีมากเลยคือแบบว่ามันโดนใจมันใช่ มันเหมาะสำหรับสาวไทยมากๆ เพราะว่าคือมีถึง4สีด้วยกันสำหรับรองพื้น นี่ก็คือหน้าตาของรองพื้นนะคะแทนแทนแทนอันนี้จะเป็นมาในลักษณะเป็นหลอดซึ่งใช้ง่ายมากๆ แล้วก็มีอยู่4สีด้วยกันนะคะ จะเห็นว่าตัว EE นี่เด่นมาก EE นี่นะคะเขาย่อมาจาก Extra Enrichment Cream นะคะ ก็คือว่า Extra Enrichment นะคะ นอกจากที่เขาจะเป็นช่วยในเรื่องของการแบบเมคอัพนะคะ ปกปิด จุดด่างดำนะคะ จุดบกพร่องต่างๆบนใบหน้าแล้ว แล้วก็เขามีสารบำรุงที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมาก คือเหมือนแบบทั้งได้ทั้งแต่งหน้าแล้วก็ได้ทั้งบำรุงนะคะ ในหลอดเดียว เวลาทาก็จะให้ texture ที่ผิวดูมีสุขภาพดีผิวดูเป็นงานผิวนะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีทั้งหมดอยู่4สีด้วยกันนะคะ สี Fair สี Light สี Medium แล้วก็สี Natural นะคะ เดี๋ยวตี้จะมาเล่าให้ฟังว่าเอ๊ะแต่ละสีเนี่ยนะคะมันสามารถใช้กับสภาพสีผิวแบบไหนกันบ้างนะคะ ก่อนอื่นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติพิเศษกันก่อนเลยดีกว่านะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นรองพื้นที่ผสมสารป้องกันแสงแดดนะคะแล้วก็รวมไปถึงมีสารบำรุงที่ค่อนข้างที่จะแบบเข้มข้นมากๆนะคะ เป็นรองพื้นเนื้อเนียนนะคะ ก็จะมีครีมบำรุงด้วยให้การปกปิดที่ค่อนข้างที่จะเนียนสนิทนะคะ แต่ว่ารู้สึกบางเบาเหมือนแบบว่าอารมณ์เหมือนไม่ได้ทารองพื้นนะคะ แล้วก็เม็ด pigment เขาค่อนข้างที่จะมีความละเอียดสูงมากๆเลยนะในช่วยในเรื่องของการปกปิดนะคะ ได้อย่างไร้ที่ติค่ะมาพร้อมกับความสามารถในการปรับสีให้เนียนกลืนกับผิวอย่างเป็นธรรมชาตินะคะ เพราะว่าเขาเป็นแบบว่า color correcting นะคะ แล้วก็จะมีการผสมครีมบำรุงที่อุดมไปด้วยทั้ง moisturizer นะคะบำรุงผิวที่อ่อนล้าให้กลับชุ่มชื่นเปล่งปลั่งนะคะ แล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขนให้ดูเล็กลงด้วย ต่อต้านการเกิดริ้วรอยนะคะ แล้วก็จะมาพร้อมกับสารป้องกันรังสีนะคะ ก็จะมีทั้ง UVA แล้วก็ UVB นะคะ ถึง SPF 50 นั่นเองนะคะ นี่ก็คือเป็นคุณสมบัติพิเศษนะคะ เดี๋ยวเราจะมาสวอตสีให้ดูเลยแล้วกันนะคะว่าทั้ง4สีนะคะมีความแตกต่างกันอย่างไร แล้วก็รวมไปถึงว่าสีไหนใช้กับสภาพสีผิวแบบไหนกันบ้างนะคะ มาเริ่มที่สีแรกนะคะ คือสี 01 สี Fair นั่นเองนะคะ ซึ่งสีนี้เนี่ยจะเหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวอมชมพูนั่นเองนะคะ โอเค เดี๋ยวลอง test 1สีลงบน แขนนะคะแบบนี้นี่คือสี Fair นะคะเนื้อครีมเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ เพราะว่าเขามีสารบำรุงที่ค่อนข้างเข้มข้นนะคะ เวลาเราทาก็จะเลยให้ความรู้สึกที่แบบค่อนข้างเกลี่ยง่ายมากๆนะคะ มาดูสีที่2เลยนะคะ สีที่2คือสีนี้ค่ะ 02 สี Light นะคะ คือสี Light นี้นะคะ ก็จะเหมาะสำหรับผิวขาวอมเหลืองนะคะ ซึ่งนัตตี้เนี่ยใช้สีนี้นะคะ ปาดลงไป ที่ นี่คือสี light นะคะก็จะออกมาในโทนเหลืองนะคะต่อไปค่ะมาดูสี 03 นะคะคือสี medium นั่นเองซึ่งสี medium นะคะจะเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวสองสีนั่นเองค่ะ สีก็จะเข้มขึ้นตามระดับนะคะ สีสุดท้ายสีที่4นะคะคือสี Natural นะคะสีนี้จะเหมาะสำหรับคนที่แบบผิวค่อนข้างคล้ำหรือว่าผิวสีน้ำผึ้งนั่นเองค่ะ นี่ก็คือทั้ง4สีนะคะเรียงลำดับเลยนะคะเดี๋ยวย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะสี 01 สีแฟร์นะคะเหมาะสำหรับผิวขาวอมชมพูนะคะสี 02 สี light นะคะจะเหมาะสำหรับผิวขาวอมเหลืองสี 03 นะคะคือสี medium จะเหมาะสำหรับผิว2สีนะคะแล้วก็สุดท้ายคือสี Natural 04 นะคะจะเหมาะสำหรับผิวสีน้ำผึ้งนั่นเองนะคะก็สามารถไปเลือกตามสภาพสีผิวของตัวเองได้เลยนะคะ มาลองทาที่ผิวหน้ากันนะจ๊ะนัตตี้แอบเปลี่ยนเลนนิดนึงนะคะเพราะว่าจะได้เห็นแบบชัดๆนะคะสีที่นัตตี้จะทาลงที่ผิวหน้าของนัตตี้นั่นก็คือสี 02 คือสี light นั่นเองซึ่งจะเหมาะสำหรับคนที่ผิวขาวอมเหลืองนะคะตัวนี้นะคะคือสี 02 วิธีการทาก็ง่ายมากๆนะคะเหมือนกับการทารองพื้นทั่วไปนะคะอันดับแรกเนี่ยนัตตี้จะใช้บีบลงที่หลังฝ่ามือแบบนี้ก่อนนะคะคือใครที่ถนัดการทาแบบใช้มือก็สามารถใช้มือได้ใช้แปรงก็สามารถใช้แปรงได้หรือว่าใช้ฟองน้ำนะคะก็แล้วแต่ความถนัดของแต่ละคนเลยนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเนื้อครีมเขาค่อนข้างที่จะเกลี่ยง่ายมากๆนะคะเพราะฉะนั้นเราสามารถแต้ม5จุดบนผิวหน้าแล้วก็เกลี่ยได้เลยหรือว่าจะแต้มทีละจุดแล้วก็เกลี่ยก็ได้ตามความถนัดของแต่ละคนได้เลยนะจ๊ะธรรมเนียมของเราในการทารองพื้นนะคะก็คือว่าเราจะทาให้ดู1ด้านก่อนนะคะเอาด้านไหนดีเอาด้านนี้ก็ได้ซึ่งนัตตี้นี่มีปัญหาในเรื่องของรอยแผลเป็นจากการเลเซอร์นะคะจะเห็นใต้ตานี่คือรอยแผลเป็นจากการเลเซอร์แล้วก็รอยแผลเป็นรอยจุดด่างดำนะคะจากสิวนั่นเองนะคะก็แต้มลงไปนะคะนัตตี้ถนัดทาแบบนี้นะ ซึ่งตัวนี้นะคะกลิ่นของเขาเนี่ยกลิ่นค่อนข้างที่จะแบบ อ่อนมากๆเหมือนจะไม่มีกลิ่นเลยนะคะที่ถนัดใช้นิ้วในการเกลี่ยนะคะเพราะว่ารู้สึกว่ามันแบบ มันกลืนเข้ากับผิวดีแล้วก็ดูเป็นธรรมชาตินะคะ คือแบบต้องขอบคุณทางแบรนด์มากจริงๆที่แบบทำสีมาให้แบบเยอะขนาดนี้ซึ่งปกติแล้วเนี่ยเราอาจจะเห็นสีที่แบบอาจจะมีแค่01 02บ้างเลยมันก็ยังขาวมากสำหรับคนที่ค่อนข้างผิวคล้ำนะคะอันนี้คือทำมาให้สีคือจัดเต็มมากเลยนะคะในส่วนบริเวณไหนที่เราต้องการที่จะปกปิดเป็นพิเศษแล้วก็ค่อยๆกดย้ำลงไปแบบนี้นะจ๊ะ สภาพผิวหน้านัตตี้ตอนนี้นี่คือแบบว่าเป็นใจมากๆให้การรีวิวรองพื้นหรือว่าผลิตภัณฑ์ที่ต้องการการปกปิดนะคะว่าจะได้เห็นคุณสมบัติไปเลยว่ามันโอเคมันปกปิดได้จริงหรือเปล่าโอเค ทาเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะหนึ่งข้างสำหรับการทาสี light นะคะกับตัวนี้เลยนะจ๊ะ Crayon EE Extra Enrichment Cream SPF 50 นะคะแล้วก็มี UVA UVB Protection ด้วยนะจ๊ะ เปรียบเทียบกันดูนะคะหลังจากที่ทาแล้วก็รู้สึกผิวกระจ่างใสขึ้นมานะคะดูเป็นงานผิวนะคะแล้วก็จุดด่างดำที่อยู่บนหน้าผากนะคะตอนนี้ก็โดนกลบไปหมดแล้วนะคะแล้วก็รวมไปถึงรอยแผลเป็นที่อยู่ใต้ตานะคะตอนนี้จางลงยังเห็นได้ชัดแล้วก็รวมไปถึงเส้นเลือดที่ข้างแก้มก็ไม่ค่อยเห็นแล้วนะคะนี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษนะคะของรองพื้นตัวนี้ไปดูทางด้านของแป้งดินน้ำมันกันต่อนะจ๊ะนัตตี้ไปล้างหน้ามาแล้วนะคะเดี๋ยวมาดูตัวต่อไปนะคะนั่นคือเป็นแป้งดินน้ำมันคือช่วงนี้แป้งดินน้ำมันค่อนข้างที่จะแบบว่าบูมมากๆเพราะว่าคือมันทาตัวเดียวแล้วก็คือจบเลยนะคะตัวนี้นี่เลยคือหน้าตาของเขานะคะ Crayon Extra Enrichment นะคะ Elastic Pack SPF 36 PA บวกๆนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นแป้งดินน้ำมันที่ตอบโจทย์สาวไทยอีกแล้วเพราะว่าเขามีทั้งหมดถึง3สีด้วยกันนะนี่เลย3สี3ตลับนะคะก่อนที่เราจะไปดูสีทั้ง3สีนะคะเดี๋ยวเราไปดูคุณสมบัติพิเศษของตัวนี้กันก่อนนะคะซึ่งตัวนี้นี่นะคะก็ยังคงชื่อเป็น Crayon Extra Enrichment นะคะเพราะว่าเขาเป็นแป้ง EE ดินน้ำมันที่ค่อนข้างที่จะปกปิดได้อย่างเนียนใสนะคะแล้วก็มีสารบำรุงที่แบบบำรุงผิวสุดพลังเลยนะเขาเคลมมาแบบนี้เพราะว่าเขาบอกว่าทา1ครั้งเท่ากับการทาครีมบำรุงถึง1สัปดาห์เลยนะจ๊ะเป็นนวัตกรรมนะคะที่ผสานเมคอัพแล้วก็สกินแคร์ไว้ในหนึ่งเดียวนะคะทา1ครั้งเหมือนบำรุงผิว1สัปดาห์นะคะแล้วก็เขาจะอุดมไปด้วยสารอาหารเข้มข้นนะคะเพื่อบำรุงผิวที่ขาดการบำรุงให้กับชุ่มชื้นมากยิ่งขึ้นนะคะดูยืดหยุ่นมีชีวิตชีวานะคะซึ่งเนื้อแป้งนะคะค่อนข้างที่จะยืดหยุ่นนะคะดุจดินน้ำมันค่ะสามารถยึดเกาะผิวหน้าได้อย่างดีเยี่ยมนะคะสัมผัสค่อนข้างที่จะเนียนละเอียดนะคะอนูก็ค่อนข้างแน่นเลยสามารถกลบรอยเนียนสนิททุกร่องผิวนะคะทั้งริ้วรอยเหี่ยวย่นรอยตีนการูขุมขนกว้างหลุมสิวก็ได้ด้วยแล้วก็รวมไปถึงรอยแผลเป็นนะคะแล้วก็ปกปิดรอยแดงดำจากสิวฝ้ากระแล้วก็สีผิวที่ไม่สม่ำเสมอนะคะแล้วก็สามารถมอบความกระจ่างใสสม่ำเสมอยาวนานได้ตลอดทั้งวันมีสารป้องกันแสงแดดด้วยนะคะถึง SPF 36 PA บวกๆนะคะนี่ก็คือคุณสมบัติพิเศษของเขามาดูว่าทั้ง3สีนะคะมีสีอะไรบ้างแล้วก็เหมาะสำหรับผิวแบบไหนกันบ้างนะคะคือสี 01 สี Fair นะคะสี Fair นี่ก็จะเหมือนกันกับรองพื้นเลยค่ะซึ่งเหมาะสำหรับคนที่มีผิวขาวโอชมพูนะคะมาดูด้านใน แทนที่กรี๊ดมากๆก็คือว่าพับของเขาค่อนข้างที่จะนิ่มมากจริงๆดูสินิ่มแล้วก็แบบว่าเหนียวมากอะติดฝาตัวนี้เลยอะเนี่ยค่ะพับเขานุ่มมากๆจริงๆนะคะแบบ พูดไม่ถูกอ่ะมันยืดหยุ่นหยุ่นดีอ่ะนัตตี้ชอบนะคะแล้วก็ด้านในก็จะเป็นตลับแบบนี้นะคะเปิดเข้ามาก็จะเป็นแป้งดินน้ำมันที่เป็นลักษณะแบบนี้นะสีต่อไปนะคะสี 02 สี Light นะคะสีนี้ก็จะเหมาะสำหรับผิวขาวอมเหลืองซึ่งนัตตี้ใช้สีนี้นะคะด้านในก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยนะคะนัตตี้แอบจิ้มแป้งสีนี้มาแล้วด้วยว่านัตตี้ใช้สีนี้นะคะเท่าที่ดูนะคะแล้วก็เท่าที่สัมผัสมาเนื้อแป้งของเขาค่อนข้างที่จะมีความชุ่มชื้นที่ค่อนข้างที่จะสูงมากๆนะคะเพราะว่าเวลาที่เรากดแป้งลงไปนิดเดียวเนี่ยมันบุ๋มลงไปยังแบบ ยังเห็นได้ชัดเลยอะซูมเข้ามาใกล้ๆนะคะเนื้อแป้งจะเห็นว่านัตตี้เอานิ้วกดลงไปแล้วนะคะเดี๋ยวลองกดให้ดูอีกคือกดนิดเดียวมันก็ ลงไปได้อย่างง่ายดายคือมันค่อนข้างที่จะมีความมีสารบำรุงที่ค่อนข้างที่จะแบบเยอะมากแล้วก็ค่อนข้างที่จะชุ่มชื้นมากๆนะคะซึ่งตัวนี้เนี่ยเป็นแป้งดินน้ำมันแต่ว่าจะไม่ทำให้ผิวแห้งนะคะ จะมาพร้อมกับพับที่ค่อนข้างที่จะแบบนุ่มมากๆเลยคืออยากให้มาสัมผัสเองว่ามันนุ่มมากๆจริงๆสำหรับพับตัวนี้นะคะสีสุดท้ายนะคะคือสี 03 สีนี้มีชื่อว่ามีเดียมนะคะจะเหมาะสำหรับคนที่ผิว2สีหรือว่าผิวที่ค่อนข้างคล้ำนั่นเองนะคะก็จะเป็นสีลักษณะแบบนี้เลย นี่เดี๋ยวเราจะมาปาดทั้ง3สีลองเทียบกันดูนะคะว่าทั้ง3สีนี้มีความแตกต่างกันอย่างไรกันบ้างลงที่แขนนัตตี้เหมือนเดิมเลยนะจ๊ะเริ่มที่สี 01 สี Fair นะคะนัตตี้จะขอใช้นิ้วในการปาดกันแล้วกันนะคะ นี่เป็นสีที่2นะคะ ปาดลงไปข้างกัน ก็จะมีความเหลืองขึ้นมาอีกนะคะมากกว่าสี Fair นะคะท้ายคือสี 03 ค่ะ ซูมชัดๆอีกทีนึงนะคะนี่คือ 01 Fair สำหรับผิวขาวอมชมพูนะคะ 02 อันนี้ Light นะคะสำหรับผิวขาวอมเหลืองแล้วก็ 03 นะคะ Medium สำหรับคนผิว2สีนั่นเองนะคะมาลองทาที่ผิวหน้ากันนะคะนัตตี้ใช้สีนี้สี 02 Light เหมาะสำหรับคนผิวขาวอมเหลืองวิธีใช้นี่ก็ง่ายมากๆนะคะเราใช้พับที่มากับเขานะคะตัวนี้เลย แตะลงไปที่บริเวณแป้งดินน้ำมันนะคะ แตะลงไปประมาณนี้ให้พอแบบว่ามีแป้งติดขึ้นมานะคะและเราจะใช้พับนะคะในการกดลงที่ใบหน้าของเราเบาๆนะคะ ใช้งานค่อนข้างง่ายมากๆแล้วคือพับแบบนิ่มมากอ่ะปลื้มพับจังเลยอ่ะ ก็แตะแตะแตะลงไปแบบนี้ได้เลยนะคะ มันค่อนข้างที่จะสะดวกนะคะ เพราะว่าคือเราปาดครั้งเดียวก็คือจบเลยจะสามารถทาแป้งฝุ่นทับอีกทีนึงก็ได้นะคะหรือว่าไม่ต้องทาแป้งก็ได้นะคะแต่ว่าตัวรองพื้นเมื่อสักครู่นี้เนี่ยมันต้องทาแป้งฝุ่นทับด้วยนะคะ ซึ่งตัวนี้คุณสมบัติพิเศษของเขานะคะจะช่วยเรื่องการปกปิดรูขุมขนนะคะหรือว่าหลุมสิวก็ได้ด้วยเพราะฉะนั้นใครที่มีแบบว่าหลุมสิวหรือว่าแบบรูขุมขนค่อนข้างกว้างนะคะก็กดทับลงไปได้เลยคือนัตตี้มีรูขุมขนกว้างในช่วงบริเวณแก้มนี้นะคะเพราะว่าเป็นคนที่สภาพผิวค่อนข้างที่จะมันมากๆนะคะก็เลยมีรูขุมขนที่ค่อนข้างกว้างเป็นพิเศษมากกว่าคนอื่นนั่นเองนะจ๊ะติดทนนานตลอดทั้งวันนะคะแล้วก็คือกันน้ำกันเหงื่อด้วยนะคะ แล้วก็ควบคุมความมันด้วยปรับสีผิวให้กระจ่างใสขึ้นนะคะ ทาเสร็จแล้วหนึ่งข้างคือข้างนี้นั่นเองกับการลงแป้งดินน้ำมัน EE Crayon ตัวนี้นะคะ ก็สังเกตดูได้ว่าผิวแบบ เป๊ะขึ้นมากเลย <laughs> ชอบจังเลย คือรอยจุดด่างดำที่อยู่บนหน้าผากนะคะ ก็จางลงไปแล้วนะคะ แล้วก็รวมไปถึงรอยแผลเป็นที่อยู่ใต้ตานะคะ ก็จางลงไป โอเค เดี๋ยวตี้จะทาตัวนี้ทั้งหน้าเลยแล้วกันนะคะ คือหลังจากที่เราใช้แล้วเนี่ยจะเห็นว่าแป้งมันดูเยินแบบนี้นะคะ เพราะมันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว หลายคนคงจะตกใจว่าเอ้ยทำไมมันไม่ดูไม่สวยงามอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่ามันเป็นเรื่องปกติของแป้งดินน้ำมันอยู่แล้ว แล้วก็มันก็จะมีการเลอะแบบว่าข้างข้างของตลับบ้าง มีการเลอะอะไรอย่างนี้บ้าง คือไม่ต้องตกใจ ในเรื่องของคุณสมบัตินะคะ เขาก็ยังเหมือนเดิมอยู่ ยังคุณภาพดีอยู่เหมือนเดิมอยู่นะคะ ทาให้ทั่วผิวหน้านะคะ ก็แตะ ลงไปเบาๆที่ผิวหน้าได้เลยนะคะ ย้ำว่าจุดไหนที่อยากจะปกปิดเป็นพิเศษก็ย้ำลงไปได้เลยนะคะ คือเนี่ยเราสามารถที่จะใช้สี คือมันมีทั้งสีเข้มแล้วก็สีขาวไง เราสามารถใช้สีเข้มคือสี 03 นะคะสำหรับคนผิวขาวนะ ลงบริเวณแบบกรอบหน้าเป็นการ shading อะไรอย่างนี้ได้ด้วย เก๋ๆนะจ๊ะ แล้วก็สามารถใช้สี 01 สี Fair เนี่ย ลงบริเวณไฮไลท์นะคะ หน้าผากจมูกคางโหนกแก้มอะไรอย่างเงี้ยให้ดูแบบว่าหน้าดูมีมิติ ทาทั่วทั้งหน้าแล้วนะคะ ผิวก็ดูกระจ่างใสขึ้นนะคะ ดูให้การปกปิดที่ค่อนข้างเรียบเนียนให้สีผิวดูสม่ำเสมอมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวตี้จะลองใช้สีเข้มที่สุดนะคะ คือสี 03 เนี่ยลงบริเวณกรอบหน้าเพื่อเป็นการ shading แล้วกันนะคะ ก็ลงบริเวณกรอบหน้านะคะ เป็นการ shading เก๋ๆ จะจับพับเป็นลักษณะแบบนี้ก็ได้จะได้แบบว่าใช้งานง่ายยิ่งขึ้นนะคะ Fair สี 01 สีที่ขาวที่สุดนะคะ จะลงบริเวณ จุดที่ต้องการไฮไลท์นะคะ ก็ค่อยๆ tap ก็เดี๋ยวเรามาแต่งหน้าเพิ่มอีกนิดนึงเนี่ยเราก็ออกจากบ้านได้แล้วนะคะนัตตี้ก็จะปัดสีคิ้ว แสงมันจะหมดแล้วอ่ะ ปัดคิ้วแล้วนะจ๊ะก็จะลงอายแชโดว์ที่สีค่อนข้างเข้มนิดนึง แต่ว่าจะลงแบบว่านิดๆชิดกับแนวขนตานะตี้ก็จะใช้เป็น Cathy Doll นะคะสี9 Deep Love นะคะ นี่เลย ก็จะแตะลงไปที่บริเวณตาให้ชิดกับแนวขนตามากที่สุดตาก็จะได้ดูกลมโตขึ้นนะคะ เท่านี้แค่นี้เองตาก็จะดูแบบว่าดูลึกดูมีมิติมากยิ่งขึ้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวปัดมาสคาร่านิดหน่อยมาสคาร่าให้ขนตาแบบ เด้งๆนิดนึง เดี๋ยวใช้ liner สีขาวประกายมุกนะคะ เขียนบริเวณใต้ตา ก็ปัดขนตาล่างด้วยนะจ๊ะ สร้างสีสันให้กับแก้มนะคะ คือของ Crayon นี่เขามี blush on ด้วยแล้วสีแบบ น่ารักมากเลยสี 04 Sweet and Shy นะคะ น่ารักมากเลยเดี๋ยวดูข้างในกันทะเด นี่ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ มันจะมี2สีด้วยกันนะคะ ซึ่งเราจะสามารถไล่สีได้ที่แก้มของเรานะคะ ด้านหนึ่งก็จะเป็นสีชมพูอ่อนๆ อีกด้านหนึ่งก็จะแบบออกแนวแบบสีเบจนะคะ น่ารักมาก เราจะปัด2สีผสมกันแล้วก็ทาที่แก้มก็ได้ หรือว่าจะใช้แต่ละสีทีละสีลงก็ได้นะคะ คุณนัตตี้จะใช้สีชมพูนี้ก่อน จะลงบริเวณแก้มตรงโหนกแก้มนะคะ และจะใช้อีกสีหนึ่งคือสีนี้นะคะ จะลงบริเวณหน้าแก้มนะคะ สีหวานมาก ทาลิปนะคะนัตตี้ใช้เป็น tint gloss นะคะ สีอ่อนแล้วก็สีเข้ม ทาสีอ่อนลงก่อนทั่วเลย ใช้สีเข้มขึ้นมาหน่อยนะคะ เน้นบริเวณด้านในนะคะ แต่งหน้าเสร็จแล้วนะคะ ก็ง่ายๆไม่กี่ขั้นตอนแค่นี้ก็ออกจากบ้านได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาลอง test ดูดีกว่าด้วยสเปรย์น้ำแร่นะคะ ว่ามันกันน้ำจริงๆหรือเปล่า ดูว่ามันจะกันน้ำจริงหรือเปล่า แป้งเราไม่หลุดแต่มาสคาร่าเราจะหลุดก่อนแล้ว <laughs> กันน้ำนะ ก็คุณสมบัติเรื่องการกันน้ำก็ผ่านนะคะ เย้จัดเต็มให้กับการรีวิวนะคะ ตัวใหม่จาก Crayon นะคะ ตัว EE มีทั้งรองพื้นแล้วก็มีทั้งแป้งดินน้ำมันนะคะนัตตี้จัดเต็มให้ในคลิปนี้นะคะ คือตอนนี้ <laughs> รกมากเลยบนโต๊ะนะจ๊ะ ก็ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นอีกหนึ่งคลิปที่จะช่วยในเรื่องการตัดสินใจว่าเอ๊ะจะซื้อดีหรือเปล่านะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ แล้วก็สามารถหาซื้อผลิตภัณฑ์ที่ตี้รีวิวได้ในวันนี้นะคะ ที่ช็อปคาร์มาร์ทนะคะ ทุกสาขาทั่วประเทศเลยนะคะ ยังไงก็เจอกันได้ในคลิปหน้านะคะ อย่าลืมติดตามได้แล้วก็พูดคุยกันได้ที่แฟนเพจ nuttyploy แล้วก็ IG nutty11 ด้วยนะคะ ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายจ้า